คนทำกินสวัสดีครับผมวันนี้นะฮะคลิปนี้นะครับผมมีตัวหม้อต้ม moka pot นะครับเป็นหม้อต้มกาแฟเนาะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีเตาแก๊สแบบพกพานะครับแล้วก็มีแก๊สกระป๋องนะฮะ วันนี้นะครับอยากจะชงเมนูชาเขียว โดยที่ไม่ต้องสกัดน้ำชาจากเครื่องชงกาแฟนะฮะวันนี้ผมจะใช้ตัว moka pot เป็นตัวต้มกาแฟนะครับผมปกติเราจะเห็นตัว moka pot นะครับใช้สำหรับในการชงกาแฟหรือว่าต้มกาแฟเนาะแต่วันนี้ผมจะเอามาต้มชาเป็นชาเขียวนะครับแล้วก็ปรุงตามสูตรแล้วก็ส่วนผสมของคนทำกินนะครับผมก่อนที่เราจะไปต้มหม้อ moka pot กันเดี๋ยวต้องประกอบหัวแก๊สนี่นะครับเข้ากับตัว เตาแก๊สก่อน จะมีตัว เสียบตัววาล์วเขาเรียกว่าอะไรครับหัวแก๊สเข้าไปในนี้แล้วก็หมุนล็อก ปึ๊บ ตัวแก๊สตัวเตาแก๊สผมมันจะมีขาตัวนี้ด้วยนะ อันนี้ผมซื้อมาจาก Shopee ครับราคาไม่ถึงสองร้อยนะครับ เวลาเราวางตั้งอย่างเงี้ยนะครับแก๊สที่มันแก๊สกระป๋องที่นอนอยู่เนี่ยมันจะพอดีกับขาพอดีเลย จะเสมอกันพอดีเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยตัวนี้นะครับมันจะมีตัว บังลมตัวนี้ด้วยอ่า มีบังลมตัวนี้ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็น สำหรับในการติดไฟนะครับตัว moka pot ของผมนะครับ อืมตัวนี้เป็นแบบทรงแบบนี้นะ นะครับไม่ใช่แบบเป็นทรงเหลี่ยมๆนะแต่เป็นแบบทรงนี้ก็คือ ในสเปคเขาบอกหก cup นะครับประมาณสามร้อยมิลลิลิตร นะ น้ำนะครับ แต่ผมจะเทน้ำลงไปแค่สองร้อยห้าสิบนะครับในเซตหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเราใส่น้ำเต็มเนี่ยมันจะชงได้สองแก้วสูตรของผมก็คือใช้แค่น้ำหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะครับ ใส่น้ำไปสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับเผื่อไว้ก็คือจะได้สองแก้วนะครับจะมีตัวกรอง ตัวนี้เราก็จะใส่ปกติเราจะใส่เป็นพวกกาแฟเนาะ แต่อันนี้ผมจะใช้เป็นชาใบชาเขียวนะฮะ ใส่น้ำไปสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เลยก็คือเลยเลยสองร้อยสี่สิบมา นิดนึงครับเผื่อไว้ แต่ตอนชงนี้ผมจะชงแค่แก้วเดียวนะ แต่ว่านี้ผมจะใส่น้ำให้มันเต็ม เต็มสัดส่วนของของเอ่อตัวใบชาที่จะใส่ลงไปนะครับก็คือ สองช้อนโต๊ะนะครับ โอเคต่อไปผมก็จะใส่ใบชานะครับใบชาก็จะใช้สองช้อนโต๊ะเป็นใบชาเขียวพรีเมียมนะครับของมณีคอฟฟี่ครับผม สองช้อนโต๊ะนี่ เนี่ยตัวใบชาของมณีคอฟฟี่ครับผมเป็นชาเขียวพรีเมียมนะเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ สั่งซื้อได้ที่เพจคนทำกินนะครับ คือ moka pot มันจะช่วยทำให้กลิ่นแล้วก็รสชาติเรา ดีกว่าการต้มเลยครับเพราะว่ามันจะใช้แรงดันไอน้ำในการขับกลิ่นแล้วก็รสชาติของ ชาหรือว่ากาแฟเนี่ยออกมานะครับแล้วก็ปิด ตัวนี้ ประกอบเข้าไป โอเคต่อไปก็จะติดแก๊ส ผมจะใช้ไฟอ่อนนะครับแล้วก็ตั้งไว้จนกว่าน้ำมันจะเดือดขึ้นมาหลักการเดียวกับการต้มกาแฟผ่าน MokaPot เลย นะครับ นี้น้ำมันเดือดแล้วแล้วก็ดันไอน้ำขึ้นมาข้างบนแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องปิดไฟ ชึบนี่ นี่น้ำชาเขียวแบบเข้มข้นเลยอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ โอเค โอเคครับตอนนี้น้ำชาเขียวเราเดือดแล้วเดี๋ยวขออนุญาตปิด แก๊สแล้วก็เก็บถังแก๊สตัวนี้ก่อน เดี๋ยวไปดูสีชาครับ ก็จะใช้น้ำน้ำชานะครับที่เราสกัดออกมาได้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรครับผม โอ้สีชาเขียวเข้มเลย ใบชาเขียวพรีเมียมของ มณีคอฟฟี่นะครับ ในเรื่องของเอ่อสีเขียวที่เราได้นะครับมันไม่ใช่สีจากสีผสมอาหารนะครับเป็นสีเขียวที่เราที่เขาสกัดมาจากเปลือกแอปเปิลเขียวนะฮะอันนี้ปลอดภัยแน่นอนนะครับโอเคต่อไปนะครับผมก็จะใช้เจ้าผงครีมกลาซิโอโซของ มณีคอฟฟี่เหมือนกันนะครับผมหนึ่งช้อนโต๊ะครับวันนี้จะให้ชาเขียวเรามีความเข้มข้นนิดนึงใช้หนึ่งช้อนโต๊ะ พูนๆนิดนึงเพื่อนๆไม่มีตัวผงครีมกลาซิโอโซก็ใช้เป็นผงครีมเทียมทั่วไปได้นะครับแต่ตัวกลาซิโอโซคือที่ผมบอกทุกคลิปเลยที่มีการปรุงด้วยกลาซิโอโซคือ มันจะไม่กลบกลิ่นชาและกาแฟนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยมันไม่มีไขมันทรานส์นะครับละลายในน้ำเย็นได้ด้วยนะครับแล้วก็ละลายเร็วด้วย อ่านี่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นนมข้นจืดครับผมนมข้นจืดผมใช้อยู่ที่สามสิบมิลลิลิตรนะครับ แล้วก็นมข้นหวานเหมือนกันครับผมสามสิบมิลลิลิตรครับ ใส่หลับอยู่ที่หนึ่งปั๊มครับผม ตัวมัทฉะ นี่ฮะเราได้น้ำชาเขียวแล้ว สีของน้ำชาที่เราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะใกล้เคียงกับสีที่เราสีชาที่เราสกัดจากเครื่องชงกาแฟนะครับโอเคครับตักน้ำแข็งประมาณนี้นะครับ แล้วก็เทน้ำชาเราลงไป นี้จะ พูนๆนิดนึงนะฮะ ก็จะใช้เป็นฝาฮาร์ฟนะครับ คลิปนี้ฟองนมผมจะใช้เป็นแบบ เทลงฝานะฮะไม่ได้ใช้ช้อนตักนะครับ ก็จะ steam หรือว่าตีฟองให้มันเป็นแบบ เอ่อ เทลงได้ครับผม ไม่ต้องตีแล้วแช่ไว้นะครับตีแล้วก็ใช้เลยถ้าตีแล้วแช่ไว้เนี่ยมันจะ เป็นโฟมแบบนั้นก็ต้องใช้ช้อนตักนะครับโอเคครับนี่ก็เสร็จแล้วครับสำหรับชาเขียวนมสดโดยการใช้ moka pot ของผมนะครับ moka pot ตัวนี้เนาะโอเคครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการชงชาเขียวนมสดนะครับโดยการใช้ตัวหม้อต้ม moka pot นะครับผมแล้วก็เป็นการใช้สูตรแล้วก็ส่วนผสมที่เราชงขายทั่วๆไปนะครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนวิธีการจากการต้มชาหรือว่าการสกัดน้ำชาจากเครื่องชงกาแฟนะครับมาเป็นการใช้ตัวหม้อต้ม moka pot ตัวนี้นะครับเพราะว่าตัว moka pot นะครับมันก็จะอาศัยแรงดันไอน้ำนะครับในการ สกัดหรือว่าขับกลิ่นแล้วก็รสชาติของใบชานะครับออกมานะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะลองทำดูนะครับก็ลองเอาไปใช้วิธีการของผมดูเนาะแต่หลายๆคนก็คงจะลองทำวิธีการนี้แล้วล่ะโอเคครับผมคลิปนี้ผมก็มีมาฝากแค่นี้แล้วกันนะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามที่ช่องคนทำกินด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ